สาระเร็ว channel สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถมินิ หลายคนจะนึกถึงรถคันเล็ก แต่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ ดีไซน์คลาสสิก ผสมความสปอร์ต และความสนุกในการขับขี่ แต่รู้ไหมครับ ดี เอ็น เอ แบบนั้นไม่ได้อยู่แค่บนท้องถนน วันนี้สาระเร็ว channel จะพามาดู นาฬิกามินิที่ถอดแบบจิตวิญญาณของรถมาไว้บนข้อมือ เรือนนี้เป็นนาฬิกามินิของแท้จากไลน์ไลฟ์สไตล์ ตัวเรือนทำจากสแตนเลส ให้ความแข็งแรง ทนทาน ขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตร ใส่แล้วเด่น ชัด เหมาะกับข้อมือผู้ชายหรือคนที่ชอบนาฬิกาหน้าปัดใหญ่ หน้าปัดออกแบบได้กลิ่นอายรถชัดเจน ตัวเลขรอบนอกคล้ายมาตรวัดความเร็ว โลโก้มินิอยู่กึ่งกลาง มีหน้าปัดย่อยด้านล่าง เพิ่มความสปอร์ต ดูแล้วให้อารมณ์เหมือนกำลังมองหน้าปัดรถมินิอยู่เลยครับ นาฬิกาเรือนนี้ใช้ระบบถ่านหรือควอตซ์ข้อดีคือ เดินตรง ดูแลง่าย ไม่ต้องตั้งเวลาบ่อย เหมาะมากกับการใส่ใช้งานประจำวัน ไม่ต้องคิดเยอะ แค่ใส่แล้วออกจากบ้านได้เลย สายเป็นสายหนังเจาะรู โทนสปอร์ต ช่วยระบายอากาศ ใส่แล้วไม่อับ ให้ feel คล้ายเบาะรถสปอร์ตของมินิ เมื่อลองใส่จริง น้ำหนักกำลังดี ไม่หนักข้อมือ ลุคโดยรวมดูเท่ เรียบ แต่มี story นาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับ คนที่ชอบรถมินิ คนที่ชอบของมีดีไซน์ มีที่มา ใส่เที่ยว ใส่งาน หรือใส่สะสมก็ได้ ไม่ใช่นาฬิกาหรู แต่เป็นนาฬิกาไลฟ์สไตล์ที่มีตัวตน ถ้าคุณกำลังมองหา นาฬิกาที่ไม่ได้มีดีแค่บอกเวลา แต่เล่าเรื่องตัวตนของคนรักมินิได้ เรือนนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระเร็ว channel แล้วคุณล่ะครับ คิดว่านาฬิกาเรือนนี้เข้ากับสไตล์คุณแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย